ว่า
ลูกค้าบอกว่าจัดมางบ
ใส่ไป
1,000บาทนะครับ
พอดีพอบอกปลาหมึกมาก็ได้พอดี
ยังไม่ถึงค่ะ ตอนนี้คิวที่5ค่ะ จ้าถ้าถึงแล้วเรียกนะจ้าไม่ต้องกลัวแม่ค้ากลัวไม่ได้ตังค์ แม่ค้ากลัวไม่ได้ตังค์ใจเย็นๆแม่ได้เสียตังค์แน่ ถ้าแม่รอหนู แม่เริ่มเมื่อยแล้วแม่บอก
ไปจ้ากับเมนู ปูม้านะคะหมึกไข่ สี่ไข่อะค่ะปูม้าแซลมอนค่ะเรียกง่ายๆ จ้าเมนูต่อไปจ้ะในงบ
ในงบ
1,000 บาทจ้ะ จริงๆวัตถุดิบมันก็คือคำนวณแล้วก็1,000พอดีจ้ะเรียบร้อยจ้า 1,000เป๊ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับสวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ กับเมนูกุ้งสุกแซลมอนค่ะ
โอ้โห
มาจากไหนคะ ปาจีน
นี่แหละปลาจีนละ
ตอนไปคอนยกได้ไปหาเราไหมไม่ทัน จ้าเรียบร้อยค่ะ
นี่นะ
100 500 500 800
ขอบคุณนะครับขับรถปลอดภัยนะครับ
800 800เหลืออีก200เบิ้ลอะไรได้ เอาปูม้ามา
อันนั้นถึงคิวที่5หรือยังใช่ค่ะ
เนี่ยจ้ะ
ลูกค้าบอก
ขอเพิ่มปลาหมึก
อ๋อก็คือเนี่ยพี่กำลัง
ไม่เป็นไรคิดตังค์ไปเลยเท่าไหร่
ไม่พี่หนึ่งกำลังดูก็เพิ่มในเซตนี้แหละให้มันได้1,000ไงโอเค
แล้วก็ ค่ะขอเพิ่มผลไม้รวม
โอเค
ได้ครับคือ
พี่หนึ่งกำลังคำนวณ
อยู่ใน 1,000 บาทใช่ไหม
เนี่ยพี่หนึ่งกำลังคำนวณให้อยู่ว่า
ลูกค้าบอกว่าจัดมางบ
ใส่ไปคือ
1,000บาทนะครับ
พอดีพอบอกปลาหมึกมาก็ได้พอดี เดี๋ยวไซส์200ใส่ให้
ดูซิว่าเจ๊หนึ่งจะจัดมาให้นะครับในงบ
ก็พอดี 1,000นั่นแหละค่ะ
1,000 บาท
ไม่เขามีให้แล้วแต่เขาเพิ่มมา
ครับ
เขาสั่งของเขามาเรียบร้อยแล้วเราแค่คำนวณว่ามัน
อ๋อ
ขาดเท่าไหร่
คิวที่ 5 ครับ
คิวที่5 ค่ะ
วันนี้บินจะเดินช้าพิเศษเลยนะ
ของลูกปลาร้าไหมคะ อันนี้ 1,000 บาทนะคะ จัดเต็ม
เราต้องบอกว่า ตามงบตามกำลังนะเจ๊หนึ่งนะเมนูก็เริ่มตั้งแต่70 บาทนะครับ
ลูกค้าค่ะไม่ทันบัตร
ต้องทานดูกำลังเอาด้วย บางคนสั่งไปแล้ว มันเยอะเกินนะครับแต่ว่ามันก็แช่ตู้เย็นได้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ อ่าครึ่งชั่วโมง ค่ะ
ก็จะมีกุ้งสดนะคะไอ้ปูม้าสดค่ะ แล้วก็มีแซลมอนมีหมึกไข่จ้ะ ไซส์200ให้เลย
งบ 1,000 บาท
อันนี้ลูกค้าคำนวณมาแล้ว
แต่ลูกค้าก็ฟิกวัตถุดิบมาแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
จะฟิกวัตถุดิบมา
เจ๊หนึ่งก็จัดสรรให้นะครับ แต่ส่วนมากใครมาร้านเจ๊หนึ่งก็จะไม่พลาดไข่ปลาเรียวกิวนะครับ แล้วก็หมึกไข่นะครับสองอย่างนี้นะครับ ที่คนชอบสั่งกันมาก
ลูกค้ารบกวนหลบนิดนึงนะคะ
บังหน้าร้านเราได้นะครับไม่เป็นไร
ยังไม่ถึงค่ะ ตอนนี้คิวที่5ค่ะ จ้า ถ้าถึงแล้วเรียกแล้วจ้า ไม่ต้องกลัวแม่ค้ากลัวไม่ได้ตังค์
<laughs> แล้วก็เอามาได้ตังค์
ใจเย็นๆ แม่ได้เสียตังค์แน่ ถ้าแม่รอหนู แม่เริ่มเมื่อยแล้วแม่บอก มีเบอร์โทรเดี๋ยวเราโทรตามนะคะ ลูกค้า บางท่านกลัวแบบข้ามคิว เรียบร้อยจ้า กับเมนู ปูม้านะคะ หมึกไข่ สี่ไข่อะค่ะ ปูม้าแซลมอนค่ะ เรียกง่ายๆ จ้า เมนูต่อไปจ้ะ
ในงบ
ในงบ 1,000 บาทจ้ะ จริงๆวัตถุดิบมันก็คือคำนวณแล้วก็1,000พอดีจ้ะ เรียบร้อยจ้า 1,000เป๊ะ
ลูกค้ามากี่คนคะ ลูกค้ามากี่คน
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กับยำปลาแซลมอนไข่แมงดาปูม้าสดนะคะ ปูไข่ด้วย ไข่น่ากินจังเลย
เดี๋ยวไปก่อน ไข่เยิ้มเลยอ่ะ
เป็นไข่แน่น ผักรวมนะคะ ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า บวกแซลมอนนะคะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าแซลมอนไข่แมงดาจ้าผักรวมนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เรามาต่อกันด้วยเมนูยกร้านนะครับ
ยกร้านอันนี้ไม่เอาไข่แมงดานะคะ กุ้ง ดับเบิลกุ้งสด กุ้งสุก เพิ่มหอยแครงให้เป็น2ช็อต แต่พิเศษหอยพิเศษกุ้งให้แทนไข่แมงดานะจ๊ะ ที่หนึ่งจะเบิ้ลกุ้งสุกกับกุ้งสดแล้วก็หอยแครงไปให้นะคะแทนไข่แมงดา ส่วนกั้งเดี๋ยวใส่ไข่ปลาไปให้แทนนะคะ เพราะวันนี้ตอนนี้กั้งยังไม่ค่อยมีขาดตลาดอยู่ <laughs> ไปนี่ไปแล้วนะนี่
ประมาณ35 นาทีนะลูก
ท้ายด้วยแซลมอนนะคะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูยำยกร้านค่ะ ไม่ไข่แมงดานะคะ ถ้าลูกค้าไม่ทานอะไรเราก็บอกนะคะแม่ค้าจะเบิ้ลวัตถุดิบไปให้นะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ต่อกันเลยนะจ๊ะ มาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะใกล้ๆ
กลัวแม่ค้าใช่ไหม
นี่เข้ามาถ่ายกับพี่ตรงนี้ก็ได้ ใกล้ๆ
17ค่ะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือครึ่งร้านนะคะ
นี่หว่า
ก็จะมีปูม้านะคะหมึกไข่ กุ้งสุกคือวันนี้เราจะเลือกคือเราไม่เอายกร้านเนาะแต่เราอยากทานวัตถุดิบทุกอย่างที่เราอยากทานเนาะเราก็เลือกเองได้ อันนี้เป็นเมนูตามใจนะคะ รวมๆ อันนี้แสดงว่าดูคลิปมาแบบนานแบบเชี่ยวชาญนะเนี่ยสั่งได้อย่างเงี้ย เพราะปกติบางคนมาคือยังไม่รู้จะสั่งอะไรไงอะไร
อืม
อันนี้ตามจากคลิปโมจิโกะมา
กินอะไรอะไรเงี้ย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
โมจิโกะเขามีคนดูเยอะแล้ว
อืม
<laughs> ช่วยเจ๊บ้าง เขามาก็น่ารักนะโมจิโกะอะค่ะ นานแล้วเนี่ย2 ปีเขามาเนี่ย หอยแครงกุ้งสุกนะคะ มีหมึกไข่อีก นี่ใส่ตัวใหญ่เลยนะ ใส่ทั้งตัวเลยไหมแล้วเราก็กัดเนี้ยเอาไหม
อืม
เอาจริงเหรอ
ทำเหมือนเมย่า
เดี๋ยวทำเหมือนเมย่านะ นางงาม นางงามสวยๆนั่งกัดปลาหมึก
16อะค่ะ
เมย่าสันสัน
150 บาทค่ะ
ใส่ทุกอย่างนะคะโพดม่วงไหลบัวเนาะ
ค่ะตามนั้นเลย
จ๋าถุงเล็กมาเทให้เจ๊หน่อยดิ ไหลอะไหลอะ ได้นะมันได้ ได้ สองคนนี้แหละ วันนี้แหละเที่ยงคืนหมด
อืม
ต่อด้วยไข่เยี่ยวม้านะคะ อันนี้น้องเลือกแบบวัตถุดิบที่เราชอบทานหรืออยากทานนะคะ ก็คือ8อย่างนี้ก็คือครึ่งร้านแล้ว
ยังไม่หมดเหรอ
มีไข่ปลากับไข่ปู ไข่ปูต่อด้วยหอยแครงไข่เยี่ยวม้าแซลมอนเรียบร้อย
ถือว่าหนักจริงๆนะ
ครบแล้ว จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูนะคะปูม้าหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาหอยแครงแซลมอนไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกค่ะ
น้องถ่ายเลย สูบเหมือนกันเลยจ้ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกนะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ อ่าจ้า
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
จ้า
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
เรามาต่อกันด้วยเมนูต่อไปนะครับกับเมนู5ไข่5ไข่ปลาร้านะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะห้าไข่ปลาร้าบวกแซลมอนด้วยจ้ะ
ไข่ปูนะครับ1 2 3
ของไม้เหรอ
4
ยังไม่ถึงอะไม้ ใกล้ยัง ใกล้แล้ว ห้าแล้วก็บวกแซลมอนจ้า จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่บวกแซลมอนค่ะ
5ไข่บวกแซลมอน
บวกแซลมอนจ้ะ ได้ค่ะของเราใช่ไหมโตนไหมคะ อ่า ครับ จ้าขอบคุณค่ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บ300 บาทนะจ๊ะเป็นไซส์หมึก300จ้ะ
เรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ กับหมึกไข่
300จ้ะ
ลูกค้าเน็บอ๋อโอเคจ้ะ ลูกค้าเรานี่รู้งานนะ
<laughs> มาบ่อยมาบ่อย ถ้าใครไม่เคยมาจะทำอะไรไม่ถูกไงแต่ถ้าคนเคยมาแล้วจะเป๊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 ะค่ะทำเองเรียบร้อย หอมมากเลยข้าวคั่ว หิวข้าวกันเลยทีเดียว
ฝากเข้าไปกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับช่อง YouTube นะ ครับ เรียบร้อยจ้าแต่สำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ ปลาร้า กุ้งสุกแซลมอน300